ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ช่องของเราขอบคุณมากมายทุกๆกำลังใจวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เมตตากันและกันที่ไว้วางใจกันและกันนะคะ อาเกขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้เหมือนเคยนะคะ เป็นแรนดอมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับท่านใดหรืออาจจะตรงกับท่านใดรับแต่พลังงานดีๆบวกๆนะคะ เขาอยากจะส่งข้อความอะไรถึงคุณคุณกันคะวันนี้นะคะ โอ้ยขอโทษนะคะกล้อง มีหลายสิ่งหลายอย่างทำให้ฉันคิดถึงคุณ อืม ฉันจากไปเมื่อเห็นคุณอยู่กับใครสักคน ฉันถูก ฉันถูกใจคุณมาก อืม เขาเป็นคนที่ถูกใจคุณมากนะคะ เป็นคนที่แบบ อืม มาดูซิว่าเขาจะยังไงต่อนะคะ เป็นรักทางไกลหรือเปล่าคะสองไม้เท้าบ่งบอกว่าคุณช่วงนี้คุณ คุณแบบว่าการเริ่ม คุณมองการไกลงานเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศทำงานเป็นทีมนะคะ เซ็นเอกสารถ้าสมมุติว่าคุณจะเซ็น สัญญาก็สำเร็จนะคะ เอกสารสัญญาสำเร็จนะคะ การรับผิดชอบตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ใกล้ชิดผู้บริหารนะคะ ช่วงนี้ค่ะ งานต่างประเทศจะโดดเด่นหรือเขาก็ได้นะคะ เดินทางทำงาน หรือคุณแบบว่าเขาหลายสิ่งหลายอย่างที่คิดถึงคุณคุณเป็นแบบคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เป็นคน คุณหรือเขาเป็นคนที่รักโรแมนติกนะคะ ชิงถือถ้วยแล้วนะคะ บ่งบอกว่า เป็นคนที่แบบถ้าผู้ชายอายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำแบบว่า เป็นคนมีจิตใจดี มีเมตตาคุณก็ได้นะคะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายที่รักครอบครัว รักดนตรี อารมณ์อ่อนไหวเหมือนศิลปินอย่างนี้นะคะ นักรักที่โรแมนติกนะคะ คุณจะได้เจอเขาคนนั้นนะคะ เขารักคุณโดยไร้เงื่อนไขนะคะ บางทีบางครั้งครั้งเขาก็มีชีวิตรักที่ผิดพลาดที่อดีตที่ผ่านมา และก็จมปักอยู่กับในอดีตนะคะ หรือคุณกับเขาก็ได้นะคะนั่นแหละค่ะ เขารักคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ที่จริงนะคะ คุณมองการไกลในการงานทำงานในต่างประเทศ คุณมีแผนวางแผน เดินทางต่างประเทศหรือเปล่าคะช่วงนี้นะคะ จะสำเร็จนะคะ เนี่ยค่ะสี่ถ้วย เอ้ยสี่ไม้เท้าขออภัยนะคะ สี่ไม้เท้าบ่งบอกว่า ตัวแทนสิบเหรียญสิบถ้วยนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ สี่ไม้เท้าบ่งบอกว่าคุณ เอ่อ หน้าที่การงานโดดเด่นมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปก้าวมาถึงจุดที่มั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ เป็นของตนเองนะคะ มีถ้าสมมติว่าคุณมีกิจการเป็นของตนเอง เป็นเจ้าของเจ้านาย นั่นแหละค่ะ คุณแบบมีมี มาถึงจุดที่แบบว่าเจริญรุ่งเรืองนั่นนะคะ ผู้นำด้านการงานครอบครัวความ ความรักราบรื่นนะคะ มีความสุขดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ อืม คนที่แบบว่ารักคุณอยู่นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ที่ข้อความเขาก็บอกอยู่นะคะ ฉันถูกใจคุณมากอย่างนี้นะคะเขาเขาเขารักคุณเขาถูกใจคุณมากนะคะเขาอยากจะให้ความโรแมนติกกับคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะออกมาดีมากนะคะ จะมีการเฉลิมฉลองอืม มีคนมาจากจะถ้าสมมติว่าคุณมีประเด็นการเดินหันหลังมุกออนไปนะคะเขาอยากจะรวบรวมความกล้า มาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ ห้าเหรียญคือเขาอยากจะเขาคิดทบทวนมาแล้วนะคะว่า บางเมื่อก่อนเอาแน่เอานอนไม่ได้อาจจะเขาคิดเรื่องเงินก็ได้นะคะ การเงินเขาไม่มั่นคงเมื่อก่อนนะคะ แต่เขาอืม เขาก็ถึงแบบล้าๆลังๆเนี่ยค่ะเขายอมคุณได้ทุกอย่างนะคะสเตนคือเป็นคุณเป็นคนที่เก่งที่แบบว่ามีเพียบพร้อมประสบความสำเร็จเขาค่อนข้างจะมีอีโก้มีดี เป็นคนเก่งทุกด้านนะคะ พอมาเจอคุณนะคะ ทั้งๆที่เขาไม่เคย อยอมใครเขาจะยอมคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขายอมซอฟพลังงานของเขาเพื่อที่จะ มีคุณไว้ครอบครองนะคะ เขาอยากได้คุณมากเขารักคุณนะคะ รักคุณแบบว่าทั้งๆที่เขาสูญเสียตัวตนของไปของเขาไปสักพักหนึ่งนะคะ <coughs> คุณเก่งทุกด้านนะคะ เขาทึ่งเขาศรัทธาเขาอยากได้ คุณก็เหมือนอ กันกับเขานะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ถ้าสมมติว่าเขาเคยทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณเสียใจ ในอดีตที่ผ่านมาเขาได้สำนึกในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากเดินทางอยากจะติดต่อสื่อสารรวบรวมความกล้าอยู่นะคะ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ อืม มาพร้อมความอุดมสมบูรณ์มือใหญ่ๆจักรวาลนะคะหนึ่งเหรียญบ่งบอกว่าการเริ่มต้นใหม่ๆโชคลาภการเงินนะคะ ความร่ำรวยได้ลาภลอยนะคะ ได้ของมีค่านะคะ เข้ามาพร้อมความของมีค่าหรือคุณงานของคุณเนี่ยมองการไกลอย่างนี้นะคะ คุณเดินทาง คุณก็จะได้เงินก้อน มือจักรวาลไม่ว่า มาแบบ ทางไหนก็ได้นะคะ หรือคนที่คุณดิวดิวคบคบเขาเขาเลือกคุณแล้วเขาพร้อมที่จะเปย์คุณ อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่เคยได้รับความยุติธรรม เขามองมองอยู่นะคะว่าคุณเป็นคนแบบไหนจริงจริงใจกับเขาไหมอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะเมื่อคุณหยุดนิ่ง เพราะคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เป็นสามดาบคุณไปจับได้โป๊แตกอะไรสักอย่างนะคะ ที่ผ่านมาเป็นอดีตไปแล้วนะคะ คุณคุณเมื่อคุณอยู่นิ่งแบบคุณสามารถจัดการปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ เขายิ่งจะวิ่งตามตามคุณกลับนะคะ วิ่งไล่ล่าคุณนะคะ มีพลังงานเขาจะวิ่งไล่ล่าคุณจะติดต่อสื่อสารนะคะ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตา การหมุนเวียนกลับมาใครสักคนหรือคุณนะคะหนึ่งเหรียญและความอุดมสมบูรณ์ อืม สิ่งที่คุณเคยแบบว่าทำดีมา มาเยอะแยะมากมายนะคะ นั่นแหละค่ะ สิ่งเหล่านั้นจะจะย้อนกลับมาหาคุณ คุณจะได้เงินก้อนของมีค่า มรดกทรัพย์สินของมีค่านะคะ จากคู่ของคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีคอยเมตตาคุณอยู่นะคะ สองไม้เท้าแล้วก็ ชิงถือถ้วยแล้วก็หนึ่งเหรียญแล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ ใครสักคนไม่ยอมสูญเสียคุณไปเสียดายคุณ เขายอมคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะหยุดเขาเขาทุกข์ทรมาน ถ้าสมมติว่าอดีตที่ผ่านมาเขาเคย ทำให้คุณเสียใจ อย่างนี้ล่ะค่ะเขาได้เข้าใจแล้วนะคะคำว่าเสียใจคำว่าต้องการคุณคำว่าโหยหาคุณเป็นยังไงอย่างนี้นะคะ เขาจะกลับมายอมคุณทุกอย่างเปย์คุณด้วยนะคะ ให้ของมีค่าคุณไม่ว่าอะไรก็ได้นะคะ แล้วคุณก็จะได้ของมีค่าแบบฟุกๆก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะก็มีคนแบบว่า เชียดไม่สบายที่ผ่านมานะคะ เขาอาจจะไม่สบายคิดถึงคุณหนัก เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อเซนซิ เซนซิทีฟเขาเรียกอะไรนะคะ เป็นคนที่แบบว่า ดูข้างนอกเขาแบบเข้มแข็ง มีพลังแบบมีแบบว่าเขาซ่อนตัวตนของเขาที่จริงนะคะ เขารักคุณแบบว่ารักแบบว่า เอ่อ รักแบบอืม ยังไงก็ยอมนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่สบายเขา ช่วงที่เขาไม่สบายแล้วเขานั่นแหละค่ะเขา เขาคิดทบทวนแล้วนะคะคิดจินตนาการถึงคุณอยากถึงแบบว่าแต่งงานลงเอยอยู่กินกับคุณนะคะอยากมีคนอยากกลับมานะคะเนี่ยค่ะ Temperance เขาเปลี่ยนแปลงไป Temperance เปลี่ยนจุดเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะเขาอาจจะวางแผน คุณย้ายมาอยู่กับเขาเขาย้ายไปอยู่กับคุณ หรือจะซื้อบ้านอยู่ด้วยกัน หรือจะเดินทางท่องเที่ยวที่ไหนสักแห่งนะคะ ถึงเวลาเขาต้องแบบทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณมั่งนะคะ ไม่ใช่แต่ให้ปล่อยให้คุณ สู้อยู่คนเดียวอย่างนี้นะคะ เขาคิด ทบทวนอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะ เมื่อคุณอยู่อยู่ด้วยตนเอง เห็นคุณค่าตนเอง รักตนเองนะคะ เขายิ่งแบบ เขายิ่งแบบว่าทึ่ง แบบอยากได้คุณมากนะคะ คุณสามารถจัดการปัญหามีความสุข แต่คุณก็ขาดอยู่เหรียญหนึ่ง แต่คุณก็อยู่แบบว่าสบายสบาย Strength คือเป็นคนผู้หญิงผู้ชายที่แกร่งสามารถจัดการชีวิตของตนเองได้ จะสามารถทำอะไรได้หลายๆหลายๆอย่าง นั่นแหละค่ะ เขามองคุณแล้วเขาก็อยากเป็นพื้นที่ที่แบบว่าให้คุณเติมเต็มให้เขาเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นรากฐานมั่นคง เสาสี่ต้นเป็นบ้านที่อบอุ่นอย่างนี้นะคะ เป็น นะคะ มีใครสักคนนะคะขี่ม้ามาแล้วนะคะ อัศวินดาบนะคะ จะ soft พลังงาน soft ลดอีโก้ พลังงานที่เขาเคยมีกับคุณ อืม The Emperor คุณจะดีลกับคนที่มีอายุแตกต่างกัน แตกต่างวัฒนธรรม แตกต่างเชื้อชาติศาสนาไม่ว่าประเทศไหนๆก็ได้นะคะ The Emperor ชาวต่างชาติจะโดดเด่นนะคะ เพื่อนบ้านเราก็ได้นะคะ คุณอายุจะแตกต่างกัน The Emperor ใบนี้คือ มีประสบการณ์อาจเขาจะทำงานแบบข้าราชการทหารตำรวจ มีตำแหน่งอยู่แล้วนะคะ มีลูกน้องบริวารควบคุมเยอะแยะมากมาย นั่นแหละค่ะเขาคนนั้นจะเดินทางมาหาคุณ เขารักคุณนะคะ รักคุณแบบว่าอยากให้คุณเติมเต็มให้เขา เขาเขาเกิดเขาไม่ค่อยจะโรแมนติกนะคะ เขาถึงจะ soft soft พลังงานของเขาที่เขามีอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นผู้นำทำงานอะไรก็ได้ที่มีตำแหน่งใหญ่โตนะคะ กว่าเขาจะมาถึงระดับนี้เขาก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตเยอะแยะมากมาย มาดผู้นำเขานะคะ ถ้าเขาไม่นั่งแบบ The Emperor แบบนั่งแบบว่าบัลลังก์แบบลูกน้องบริวารก็ไม่เกรงใจเขานะคะ เขาถึงแบบว่าเขารักคุณ รักคุณแบบครั้งแรกที่เจอนะนะคะ ไม่ว่าคุณอยู่ซีกไหนของโลกนะคะ เมื่อถึงเวลาเขาอยากจะควบคุมในความสัมพันธ์นี้ แต่คุณนะคะมีพื้นที่ของตนเอง คุณอยู่ได้ด้วยตนเองก็ได้นะคะ เขาถึงแบบว่าไม่สามารถทำอะไรกับคุณได้ เขาถึงจะ soft พลังงานอีโก้ของเขา เขารักคุณ เขาคอยห่วงใยเขาคนนี้แหละค่ะ จะมาพร้อมความมั่งคั่งร่ำรวยให้คุณนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าอยู่ซีกไหนของโลก ไม่ว่าต่างชาติต่างภาษา ไม่ว่าคุณจะแตกต่างด้วยสถานะการงานการเงิน หรือแวดวงสังคมอะไรก็ได้นะคะ เขามองการไกลแล้วอยากช่วยเหลือคุณแบบเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะคะ เขาชอบช่วยเหลือผู้คนนั่นแหละค่ะ แต่ค่อนข้างจะมีควบคุมแบบในความสัมพันธ์ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของเจถ้าคุณไม่ยอมนะคะ เขาก็ยอมคุณนะคะ เขาจะลด soft พลังงาน แล้วเขาบางพลังงานก็ จะติดต่อสื่อสารมานะคะ เมื่อไม่มีคุณนะคะ เมื่อคุณอยู่ได้ด้วยตนเองมีความสุข คุณไม่ได้ไปวิ่งตามเขานั่นแหละค่ะ เขาจะวิ่งตามคุณไล่ล่าคุณกลับไปนะคะ เพราะว่ามีไพ่แบบว่าขอโอกาส เนี่ยค่ะ สามถ้วย คุณแบบว่าเขารักคุณนะคะ ความรักโดดเด่นมากนะคะ เขารักคุณแบบโรแมนติกมากนะคะ <coughs> ราชาถ้วย Wheel of Fortune ใครคนนั้นล่ะค่ะ The Emperor คนที่คุณดิวนะคะ ชาวต่างชาติจะเด่นมากนะคะ หรือประเทศไหนก็ได้ไม่ยกเว้นนะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณเขาไม่สามารถลืมคุณได้ คุณเป็นพื้นที่แบบว่ามี เติมเต็มให้เขานะคะ อ้อล้อแบบล่าเริงแบบเฮฮาปาร์ตี้อย่างนี้นะคะ เขาอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจนะคะ คุณจะมีพลังพิเศษอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ คุณเขาอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขนะคะ เขารู้เองนะคะ ถึงประเทศไหนก็ได้นะคะ เพื่อนบ้านเราก็ได้นะคะ เขาจะรู้รับรู้ได้ว่าคุณเติมเต็มให้เขาคุณมีพลังอะไรในตัวคุณนะคะ ถ้าคนไหนยิ่งปฏิบัติมาอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เขาไม่เคยให้คุณ จากสิ่งที่เขาเคย คุณเคยแบบว่าตามง้อเขา ตามแบบว่า เนี่ยกลับกันนะคะ เขาอยากจะไล่ล่าคุณตามคุณกลับนะคะ ความรักโดดเด่นยิ่งคุณแบบมีเสน่ห์ในแวดวงสังคม จุดเด่นของคุณมีแต่คนอยากได้คุณนะคะ เป็นแบบว่าความรักโดดเด่นนะคะ อืม เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะงัดทุกกลยุทธ์เข้ามา พิชิตใจคุณนะคะ มาพร้อมความร่ำรวยมั่งคั่งเติมเต็มให้คุณ อยากจะขอคุณมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ ไพ่สามถ้วย แล้วก็สี่ไม้เท้าออกมา การเฉลิมฉลองการ เขาอยากเข้ามาครั้งนี้นะคะ ถ้าเขาติดต่อมาหรือบางพลังงานติดต่อมาแล้ว เขาอยากจะขอคืนดี อยากจะเรียนรู้ศึกษาดูใจกันกับคุณ แล้วเขาก็ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ให้คุณให้โอกาสเขาในรักครั้งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> หกไม้เท้าเห็นไหมคะ ยังไงเขาก็ประสบความสำเร็จ คุณกับเขาก็ หมดวิบากกรรมในความ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณกับเขาจะมีความเจริญรุ่งเรือง มีประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ หกไม้เท้าบ่งบอกคุณจะแบบ <coughs> ไม่ว่าคุณทำงานอะไรมีความก้าวหน้า ทางด้านการงานนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกล คำพูด เจรจาคุณจะสำเร็จมากนะคะ เขาก็เหมือนกันนะคะ ถูกโฉลกกับงานราชการนะคะ งานต่างประเทศเด่นมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ ความรัก ความรักครอบครัวอันสดใสนะคะ รางวัลจากคุณภาคเพียรของคุณพยายามชัยชนะผลตอบแทนของคุณนะคะ มาแล้วนะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดี ถ้าสมมติว่าผลงานของคุณเคยทำอดีตที่ผ่านมา ยังยังไม่เห็นส่งผล ช่วงนี้นะคะ จุดเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีการเงินเหมือนกัน เพราะว่าห้าเหรียญ Temperance แล้วก็ หกไม้เท้า อืม คนที่จะ ตามไล่ล่าคุณกลับไปนะคะ จะเดินทางติดต่อสื่อสารมาทางทาง <coughs> ส่งข้อความมาหรือก็จะเดินทางเขาก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เขาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ เขาเป็นคนเก่งฉลาดมีไหวพริบครบเครื่อง ฉลาดหลักแหลมแต่กลับมาเจอคุณยิ่งแบบว่าฉลาดหลักแหลม อืม เหมือนกันกับเขาเลยนะคะ ตั้งใจทำมาหากิน อืม <coughs> เสียดายนะคะ เสียดายเกิดอาการหึงหวงอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ เสียดายความ ความ ถ้าสมมติว่าปล่อยให้คุณหลุดมือไปนั่นนะคะ เสียดายมากช่วงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นคนที่แบบ จะลดอีโก้ลดพลังงานของตนเองว่า ไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ เป็นรักที่แบบห้ามยังยังมองแอบมองแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ ไพ่ออกมาดีนะคะ แค่ ช่วงที่เขาเงียบหายไปนะคะ เขาไม่สบาย เขาถึงจะติดต่อมา เขาได้ทบทวนว่าคุณเหมาะสมกับเขา คุณเป็นคนที่ใช่อย่างนี้ก็เหมือนก็ครอบครัวนะคะ คุณเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดแล้วค่ะ มา support มามอบ หรือคุณอาจจะได้เงินก้อนจากน้ำพักน้ำแรงของคุณก็ได้นะคะ ทำความรู้จักเขาอยากจะทำความรู้จักของกับคุณ ให้มากกว่านี้นะคะ เมื่อเขาได้เจอคุณนะคะ อย่างอย่างสมมุติว่าราชาถ้วยนะคะ คือเขามักจมปักอยู่ในกับในอดีตนะคะ อดีตที่ผ่านมากับในความรักนะคะ เมื่อมาเจอคุณนะคะ เขาได้ปลดปล่อยคุณทำให้เขาปลดปล่อยแฟนเก่าของเขานะคะ รัก toxic ที่ผ่านมาอาจเขาจะไปเจอรักสามเศร้าเราสามคนรัก toxic อย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ เขาได้ปลดปล่อยแล้วนะคะ มองโลกในแง่ดีเกี่ยวข้องกับความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ อืม คุณกับเขาไปต่อกันได้นะคะ แล้วการให้อภัยก็จะมีนะคะ คุณกับเขาจะให้อภัย แสดงว่า เขาเคยเจ้าชู้ เขาจะซอฟพลังงานเจ้าชู้ออก เพราะว่าสามสามดาบไม่ว่า เขาเคยทำผิดพลาดอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะหยุด ถ้าไม่หยุดก็เสียคุณไป เนี่ยค่ะ คุณกับเขาจะแตกต่าง อย่าง The Emperor ออกมาแล้วก็เนี่ย แตกต่างด้วยการวัฒนธรรม แตกต่างด้วยกันอาชีพการทำงานในแวดวงสังคมเขานะคะ นั่นแหละค่ะ ถึงคุณจะแตกต่างยังไง ถ้าคุณเป็นคู่กัน คุณกับเขาก็หนีกันไม่พ้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาเลือกคุณ เขามองคุณแบบให้แน่ใจก่อนว่า <coughs> เขาไม่สามารถขาดคุณได้ เขาไม่สามารถปล่อยให้คุณหลุดมือได้ ยิ่งถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างนะคะ จะวิ่งไล่ล่าตามคุณแบบกระทันหันแบบไม่ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ อยากขอร้องขอโอกาสให้คุณแบบว่า ให้โอกาสเขาสักครั้งแล้วก็ ช่วยกันแบบว่าพัฒนาในความสัมพันธ์นี้นะคะ นางฟ้าจะบอกอะไรอีกคะ Yes ใช่ค่ะ เริ่มปฏิบัติได้แล้วนะคะ เขาจะเริ่มปฏิบัติดีต่อคุณนะคะ ไม่ว่าคุณอยู่ในสถานะอะไรนะคะ รุ่มรุ่มดอนที่ผ่านมานะคะ มีคนเห็นคุณค่าของคุณนะคะ สถานการณ์จะดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเขาได้เข้าใจ เขาไม่สามารถลืมคุณได้ ฟังเสียง ฟังสัญญาณของคุณนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ เพราะว่าคุณมีสัญญาณอยู่แล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะไปต่อหรือ move on แค่นี้ แต่พื้นฐานของคุณ ได้อ่า อืม มีคนเป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่แบบว่า เจมองว่าคุณจะให้อภัยเขานะคะ หรือบางคนก็กลับมาแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ เขาถ้าเขาอยากได้คุณจริงๆ เขาต้องปรับเปลี่ยน นิสัยใจคอเขาก็ปรับเปลี่ยนอารมณ์ด้านอารมณ์เขาขึ้นขึ้นลงลง เอาแต่ใจค่อนข้างจะมีอีโก้นะคะ เพราะว่าด้วยผลงานของเขาด้วยเขาเป็น The Emperor นั่นแหละค่ะ เขาถึงแบบว่าต้อง ต้องทำใจ ยอมคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าความรักของเขามีความความรักกับคุณ จะเติมเต็มให้คุณจะช่วยให้คุณแบบว่าความอุดมสมบูรณ์ก็มานะคะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวย คุณกับเขาคบกันมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็ ไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าคุณเชื่อย้ำนะคะ ถ้าคุณเชื่อมือใหญ่ๆจักรวาลเนี่ยค่ะ คุณจะได้เงินก้อนจาก The Emperor ราชาถ้วยอย่างนี้นะคะ รักทางไกลอย่างนี้นะคะ เขาพร้อมที่จะเปย์คุณอยู่แล้วนะคะ พร้อมที่จะ support ในด้านการเงินการงาน ขอให้คุณช่วยเหลือ ขอให้คุณเอ่ยปาก ขอความช่วยเหลือ คุณพยายามประคับประคอง ตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตนเองแบบมีความสุขไม่ได้ไปยึดติดอะไรอะไรมากมาย อะไรที่ใช่ของเราก็ใช่อะไรที่ไม่ใช่ก็ปล่อยเป็นไปตาม <coughs> กาลเวลาอย่างนี้นะคะ คุณเข้าใจแล้วนะคะ คุณได้ตื่นรู้ได้เรียนรู้ หรือคุณก็ได้นะคะ The Emperor กว่าคุณจะผ่านมา เป็น The Emperor นะคะ คุณผ่านบททดสอบเยอะแยะมากมาย ที่ผ่านมานะคะ คุณได้มีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย คุณขอบคุณ คุณอยู่ได้ด้วยตนเอง คุณอยู่แบบว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ นั่นแหละค่ะ คุณเติมเต็มให้ตนเอง รักตนเอง เห็นคุณค่าตนเอง แล้วคุณจะแบ่งปันความสุข บรรเทาทุกข์ให้เพื่อนๆ ครอบครัวของคุณมีความสุข แล้วคุณก็อย่าให้อภัยเขา คนที่นั้นก็ได้นะคะ คนที่แบบไม่ว่าคุณอยู่ในสถานะอะไรลึกๆ คุณก็รอคอยเขาคนนั้นอยู่ แล้วก็ถ้าเมื่อถึงเวลาเขา ต้องไปพัฒนาตนเอง จุดเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดี นั่นแหละค่ะเขาเขาได้เข้าใจแล้วว่าเขาอยากจะช่วยเหลือคุณในด้านการเงิน Wheel of Fortune แล้วก็สามถ้วย พาคุณออกเดท พาคุณเปิดตัวในแวดวงสังคมเขาบอกว่าคุณกับเขาคบกัน บอกว่าคุณเป็นคนของของเขา <coughs> พร้อมที่จะปกป้องดูแล พร้อมที่แบบว่า ช่วยเหลือคุณทุกๆด้านอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ คือยังไงเขาก็จะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็จะให้อภัยเขา ก็ ประมาณนี้ละค่ะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ